คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขปฏิทินจีนฉบับฉีกนะครับท่านผู้ชมครับมาฝากท่านผู้ชมครับเป็นฉบับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ติดตามได้กันเลยนะครับงวดที่ผ่านมา แปดสาม ก็วิ่งเข้าไปอีกแล้วนะครับเราไปดูนะครับผลงานงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับงวดที่ผ่านมานะครับที่แอดแปลออกมาได้เลขเก้าเลขสามเลขแปดเลขสี่นะครับปริศนาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นปริศนาตัวเลขมานะครับแล้วก็ให้ชุดสามตัวแล้วก็สองตัวไปนะครับชุดสามแปดแปดสามก็เข้าไปนะครับกลับได้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเข้าไปแล้วครับเลขสามเลขแปดเข้าไปที่ท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่ศูนย์แปดสามนะครับเราตามไปดูครับท่านผู้ชมครับตามไปดูงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับ ว่าจะมีเลขอะไรกันนะครับ นะครับแป๊บนะครับนี่ครับก็จะให้มาก่อนนะครับวันที่สามสิบนะครับเพราะหวยออกวันพฤหัสที่หนึ่งตุลาคมนะครับปริศนาออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราแปลไปพร้อมกัน แล้วก็ไปดูชุดสองตัวสามตัวกันได้นะครับปริศนาก็เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกันนะครับนี่ครับแอดซูมให้ดูกันใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมก็ชวนเพื่อนๆมาแปลดูมาตีดูนะครับปริศนาตัวเลขเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวแอดก็จะแปลไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรกันบ้างนะครับถอยก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้จดลงได้ครบทุกตัวนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับมองดูไกลๆครับท่านผู้ชมครับก็จะมีเลขสี่ตัวนะครับมองดูไกลๆแอดเห็นเป็นเลขสี่ข้างบนนี่นะครับ ได้เลขสี่มาก่อนครับท่านผู้ชมครับได้เลขสี่มาก่อนแล้ว ตามด้วยเลขสองครับเลขสองมาข้างล่างนะครับเลขสองโดดๆเด่นๆเลย แล้วก็ตามมาด้วยเลขห้าครับท่านผู้ชมครับเลขห้า ข้างล่างท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรครับถ้าลงมาโค้งแบบนี้แบบนี้แอดเห็นเป็นเลขหกนะครับท่านผู้ชมครับ สอง สี่ ห้า หก นี่ครับแอดเห็นเป็นเลขสี่ตัวครับท่านผู้ชมก็ลองแปลดูครับจะแปลเป็นในแนวของท่านผู้ชมก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับเราไปดูชุดสามตัวครับแอดจะจับชุดสามตัวให้ท่านผู้ชมนะครับก็ชุดแรกก็จะได้เป็นสี่ สอง ห้านะครับสี่ สี่ สอง ห้าได้นะครับชุดต่อมาครับแอดก็จะจับให้เป็นสอง ห้า หกครับ สอง ห้า หกนะครับ แล้วชุดต่อมาก็เป็นหก ห้า สี่ครับหก ห้า สี่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ หก ห้า สี่ แล้วชุดต่อมาครับหก สี่ สองได้นะครับหก สี่ สองนะครับ หก สี่ สองครับท่านผู้ชมครับชุดสามตัวแอดจัดให้ท่านผู้ชมสี่ชุดนะครับหกประตูได้นะครับสี่ชุดนี้นะครับเราไปดูในฝั่งชุดสองตัวครับท่านผู้ชมครับชุดสองตัวแอดจัดให้เป็นสี่ สองก่อนเลยครับ สี่ สอง แล้วก็สี่ ห้าครับท่านผู้ชมครับเรียงลงมาเลยนะครับ สี่ ห้า แล้วก็สี่ หกครับ แล้วก็สอง ห้าครับท่านผู้ชมครับจัดลงมาแล้วครับสอง ห้านะครับ สอง ห้า แล้วก็ชุดสอง หกครับ สอง หก แล้วก็ชุดห้า หกนะครับห้า หกครับท่านผู้ชมชุดสองตัวก็จะมีอยู่ทั้งหมดทั้งมวลด้วยกันหกชุดนะครับกลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับแล้วชุดสามตัวสี่ชุดก็หกประตูได้นะครับท่านผู้ชมครับหรือว่าท่านผู้ชมจะแปลเป็นในแนวของท่านผู้ชมก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับสายตาของแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ เลขปฏิทินจีนงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปแล้วนะครับงวดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขปฏิทินจีนฉบับฉีกนะครับที่ให้เลขมาแปลออกมาสี่ สอง ห้า หกครับชุดสามตัวแอดก็รวมให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับชุดสองตัวก็รวมให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับโชคดีมีชัยทุกๆท่านครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ